อาชีพการงานที่ในไทยเนี่ยไม่ได้รายได้เยอะ แต่กลับกันที่อเมริกากลับได้รายได้เยอะ แล้วก็รวยเลยแหละ รวยเลย จะมายกตัวอย่างให้ดูสักสองสามอาชีพแล้วกัน ก็คืออาชีพที่หนึ่งเลย อาชีพคนที่มาเก็บขยะตามบ้านนะคะ ก็คือรถเก็บขยะทุกคน ซึ่งอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่รายได้สูงมากทุกคน ก็คือมีตังค์อะ เออ คนมีตังค์เลย จะบอกว่ารถเก็บขยะที่อเมริกาเนี่ย จะมีอยู่สามบริษัทใหญ่ๆนะ จะเป็นแบบเหมือนเขาจะทิ้งขยะแยกใช่ปะ อย่างบ้านของเราเนี่ยจะมีขยะอยู่สามถัง ถังที่หนึ่งขยะเปียกขยะทั่วไปค่ะ แล้วก็ที่สองก็คือขยะรีไซเคิลจะเป็นถังสีฟ้าๆ แล้วก็ถังขยะที่สามเนี่ยจะเป็นขยะวัชพืช ก็คือเป็นพวกต้นไม้หญ้าอะไรประมาณนั้นใช่ปะ คือเขาจะมาเก็บอาทิตย์ละแค่หนึ่งครั้งนะ จะไม่มาทุกวันเหมือนบ้านเรานะทุกคน แล้วเขาจะมาช่วงเช้าๆสายๆ แล้วก็จะมาไม่ตรงกัน ซึ่งขยะแต่ละประเภทเนี่ยก็คือจะแยกบริษัทกันนะ จะเป็นบริษัทใหญ่ๆไปเลย แล้วก็เงินเดือนของพนักงานที่มาเก็บเนี่ยคือสูงมาก เราไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่ แต่เขาพูดให้ฟังว่าเงินเดือนเขาค่อนข้างแบบสูงเลยแหละ แล้วเขาไม่ได้ทำงานแบบใช้แรงงานเหมือนบ้านเรานะทุกคน ไม่ได้ใช้แรงงาน ก็จะมีแค่รีไซเคิลมั้งที่น่าจะใช้แรงงาน คือยังใช้คนยกถังอยู่ แต่ของอีกสองประเภทเนี่ย คือเขาจะใช้เทคโนโลยี ก็คือรถคีบยื่นออกมาจากรถ แล้วก็คีบ แล้วก็หย่อนใส่รถ แล้วก็เอาวางตั้งเหมือนเดิม ซึ่งส่งเสียงดังมาก ส่งเสียงดังมากๆ แล้วพนักงานของเขาไม่ได้น่ารัก พฤติกรรมน่ารักเหมือนที่บ้านเรานะ คือมันลบภาพจำเราไปเลยอะว่าพนักงานเก็บขยะที่บ้านเรา คือเราแบบค่อนข้างแบบ สำหรับตัวเรานะ เราเวลามีเทศกาลอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราจะหาโอกาสแบบเพื่อที่จะแบบเอานู่นเอานี่เอานั่นไปให้เขาเพื่อเป็นการขอบคุณใช่ไหม เพราะว่าเรารู้ว่าค่าจ้างของเขาน้อยมากๆ ประมาณนั้น แล้วเขามาทำงานทุกวันใช่ปะ แต่ที่อเมริกาลบภาพจำไปเลยจ้ะ พนักงานเก็บขยะที่นี่คือจะมีความขี้วีน ขี้โวยวาย ถ้าคุณไม่เอาขยะไปตั้งรอตั้งแต่วันจันทร์หรือคืนวันจันทร์ วันอังคารเขามาเก็บเขาไม่เห็นขยะของคุณ คือคุณก็ต้องรออังคารถัดไป หรือถ้าคุณใส่ขยะเต็มถังจนเกินไป เขาหมั่นไส้เขาก็ไม่เก็บ เราไม่มีสิทธิ์ไปคอมเมนต์ไป complain อะไรเขาทั้งนั้นนะคะ เราไม่มีสิทธิ์นะคะ คือลบภาพจำของจากที่ไทยเลยค่ะทุกคน อาชีพที่สองก็คืออาชีพพนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิงในอเมริกามีเงินเดือนที่สูงมาก เราก็ไม่รู้อีกแหละว่าเท่าไหร่ แต่รู้แค่ว่าพนักงานดับเพลิงในอเมริกาสูงมาก แล้วก็มี benefit มีสวัสดิการอะไรแบบต่างๆ ดีมากเลยนะ ซึ่งดีไปถึงแบบสำหรับครอบครัวเขาด้วยนะ อย่างสมมติว่าเมียของพนักงานดับเพลิง ลูกของพนักงานดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ย คือพนักงานดับเพลิงเขาจะมีสติกเกอร์โลโก้ของเขาใช่ปะในแก๊งในทีมของเขาใช่ปะในเขตพื้นที่ของเขาเนาะ แล้วเขาก็จะไปติด ติดหลังรถเขานะ ว่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพนักงานดับเพลิง ก็จะเป็นสีแดงเนาะประมาณนั้น แล้วคนบ้านเนี่ยเขาจะรู้ดีแบบว่าอ๋อสติกเกอร์เนี้ยเป็นของตำรวจอันนี้เป็นของพนักงานดับเพลิง ก็คือรถที่เขาใช้ชีวิตประจำวันอะลูกเมียขับอะไรประมาณนี้ใช่ปะเวลาแบบขับตามท้องถนนใช่ไหมแล้วเขาเห็นรถคันนั้นอะข้างหลังอะมีสติกเกอร์อันนี้นะ คือ ต่อให้รถคันนั้นอะจะขับรถเฮียขนาดไหน รถคันที่มีสติกเกอร์นะ จะเฮียขนาดไหน รถคันอื่นก็จะไม่กล้าไปยุ่งย่ามกับเขา เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าทุกวันนี้เนาะถ้าเกิดว่า แค่ป้ายทะเบียนรถอะเราก็สามารถ search ดูได้ว่า รถคันนี้เป็นของใครบ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดการเหตุการณ์ไฟไหม้หรืออะไรขึ้นที่บ้านของคนที่แบบเคยเป็นอริกับคนที่ขับรถ ครอบครัวของพนักงานดับเพลิงแม้กระทั่งตำรวจด้วยนะ ถ้าใครไปเป็นคู่อริกับเขาเนี่ยคือ มันจะมีเหตุการณ์แบบประมาณว่า เขาจะไม่ค่อยมา ช่วยเหลือเราได้ทันเวลา เวลามันเกิดเหตุการณ์ emergency อะไรต่างๆนะทุกคน ก็นั่นแหละ มันก็เลยทำให้พนักงานดับเพลิงแล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแบบทำนองว่า เฟี้ยวฟ้าวหน่อยบนท้องถนนอะไรประมาณนั้น อ๋อแล้วทำไมพนักงานดับเพลิงที่นี่ถึงมีค่าจ้างที่สูงมากๆ ก็คือ ประเทศอเมริกาหรือแคลิฟอร์เนียที่มินอยู่เนี่ยมันเป็นประเทศที่ค่อนข้างแห้งอากาศแห้งมากๆ แล้วก็ไม่มีฝนไม่มีอะไรไง ก็มันเป็นสุ่มเสี่ยงมากๆ ในการเกิดไฟไหม้มากกว่าประเทศเอเชียนะทุกคนคือมันจะอันตรายมากๆเลย ลมแรงอากาศแห้ง แดดร้อน แดดจ้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็พนักงานดับเพลิงที่นี่ค่อนข้างที่จะมีเงินเดือนที่สูงมาก แล้วก็สวัสดิการดีมากๆ ดีมากๆกว่าตำรวจด้วยซ้ำนะบางที่บางที่นะคะ ทุกคน อาชีพที่ 3 พนักงานขับรถส่งของส่งคน ก็คือ Uber นะ อันนี้คือจะไม่รวมกับแท็กซี่นะทุกคน Uber ในอเมริกาเนี่ยจะใหญ่มากๆนะทุกคน อัตราค่าจ้างเริ่มแรกเนี่ยของ Uber เนี่ยจะมีค่าจ้างที่สูงอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนรู้ดีเนาะว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ค่าครองชีพมันแพงนะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากการที่ค่าจ้างของคนขับ Uber Uber อาหาร Uber ซื้อของส่งของอะไรส่งคนอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีการให้ทิป วัฒนธรรมของอเมริกาเนี่ยจะเป็นการให้ทิปให้ทิปให้ทิปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วทุกบริการทุกบริการแค่เขาแบบทำอะไรนิดๆหน่อยให้เราคือต้องมีทิปนะทุกคน ถ้าไม่มีทิปเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบ เหมือนเราแหกกฎอะเรากลายเป็นแกะดำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอะไรประมาณนั้นเลย ก็นั่นแหละเขาขับรถส่งให้เราอะค่าจ้างค่าแบบค่าชาร์จอะมันแพงอยู่แล้วใช่ปะแต่เราต้องบวกทิปให้เขา ทุกครั้งทุกครั้งเลย นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่ามันลบภาพจำที่ไทยไปเลยนะทุกคน Uber ส่งของ Uber ส่งอาหารทุกอย่างต้องมีการให้ทิป แล้ว Uber ที่เนี่ยส่วนใหญ่ขับเทสลาขับรถหรูแบบขับรถแพงอะขับโวลโวอะไรอย่างงี้นะทุกคน แล้วมีบางสถานที่ที่มันเอื้อต่อการขับมอเตอร์ไซค์ อย่างซานฟรานซิสโก คือที่นั่นอะก็จะมีขับมอเตอร์ไซค์เยอะเป็นส่วนใหญ่ มีครั้งหนึ่งเราสั่งอาหาร แล้วให้ Uber ไปรับอาหารให้เรา แล้วเอาอาหารมาส่งให้เรา แล้วครั้งนั้นอะ Uber ขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารมาให้เรา เราก็แบบ "หุย เขาขับมอเตอร์ไซค์" เราก็ออกไปดู รู้ไหม Uber ขับมอเตอร์ไซค์รถรุ่นอะไร มอเตอร์ไซค์ BMW จ้ะ <laughs> เออ ทุกคน ประมาณนั้นเลย นั่นแหละ สามอาชีพหลักๆ เลยที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะแบบลบภาพจำจากไทยสำหรับมินนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่าไง คอมเมนต์